ไหลลงมา
ใช่ใช่
ซึ่งเป็นมวลน้ำไม่ใช่แค่น้ำแบบธรรมดานะครับ เป็นมวลน้ำสีออกแดงๆเลยเหมือนมาจากด้านบน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ถ้าในช่วงเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยนะหรือว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ย
ครับ เดือนแปดเดือนเก้าก็คือช่วงนี้
ครับก็ ถ้าฝนตกติดต่อกัน
ครับ
นะติดต่อกันสี่ห้าวันเนี่ยก็จะน้ำ
ครับ มาเลยเหรอครับ
น้ำจะเต็มข้างบนบนยอดเขามันจะไหลลงมา
โอ้แต่ช่วงนี้ก็ตกนะครับท่าน
ใช่แต่ตกไม่เยอะนะ
ที่นี่มีเรื่องเล่าอะไรที่มันจากถ้ำพระเนี่ยทำไมถึงเป็นวังเก้านาคาธิบดีได้ครับ
ก็มันมีเหตุการณ์มีโยมลูกศิษย์เข้าไปที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งเขาได้สร้างพระประธาน ปิดทางขึ้นของพญานาคไว้
อืม
ทีนี้พญานาค องค์นั่นก็มาสื่อสื่อกับโยมเขา
ครับ
เขาบอกว่าอาตมานิมนต์อาตมาไปทำพิธีเปิดให้หน่อยไปสวดมนต์แล้วก็เปิดขึ้นมา ก็เลยต้องไป ไปช่วยเขา ตามที่เขานิมิตทำพิธีเสร็จเขาก็เลยออกมาก็เลยมาขออยู่ที่นี่ตามอาตมามา
หลังจากนั้นก็ก็เป็นที่สถิตบารมีของเก้านาคา